กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ก็ มีอัปเดตมาใหม่นะครับผมเกี่ยวกับรูปหลุดนะครับผมรูปหลุดของ patch เอ่อล่าสุดเลยนะครับผม patch น่าจะเป็น โอ บี ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมก็เดินทางมาถึง patch ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผมสำหรับ Free Fire นะครับผมก็อยู่กันมาอย่างยาวนานเลยนะครับผมคอยอัปเดตเอ่อกันมาตั้งแต่ โอ บี ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าใครจำได้ว่าผมอัปเดตตั้งแต่ โอ บี ที่เท่าไหร่เนี่ยก็ฝากเอ่อคอมเมนต์บอกผมมาด้วยละกันนะครับผมค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรนะครับผมระยะเวลาร่วมปีกว่าเลยนะครับผมที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่อยู่กับผมมานานแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อวิวมันจะตกไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังอยู่ด้วยกันก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตนะครับผมโดยผมจะแบ่งเป็นสอง part ด้วยกันนะครับผมโดย part แรกนะครับผมก็คือคลิปนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับ skin คาตานะนะครับผม skin คาตานะแล้วก็ skin ยานพาหนะแล้วก็กล่องศพนั่นเองนะครับผมนะส่วน part หน้านะครับผมจะเป็น part ของ skin ปืนแล้วก็กระเป๋านั่นเองนะครับผมนะซึ่งบอกได้เลยนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมในส่วนของ part คาตานะแล้วก็จะมี skin แปลกๆมาด้วยนะครับผมสอง skin นะครับผมจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวจะไปเราจะไปดูกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมผมมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับผมเป็นแอปที่เกี่ยวกับรูปเคลื่อนไหวนะครับผมรูปอ่ารูปรูปอะไรนะ <laughs> รูปพื้นหลังนะครับผมตั้งเสียงเรียกเข้าอะไรประมาณนี้นะครับผมจะเป็นแอปอะไรก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมก่อนเข้าเนื้อหากันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผม ท่านผู้ชมเคยเจอปัญหาแบบว่าเวลาเจอคลิปดีๆนะครับผมช็อตไฮไลท์เด็ดๆนะครับผมแล้วอยากจะเอามาตั้งเป็นพื้นหลังแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมวันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับผมมีชื่อว่า NoxLucky นั่นเองนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่มีรูป wallpaper นะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งนะครับผมหรือว่าภาพเคลื่อนไหวให้ท่านผู้ชมนะครับผมเลือกเยอะแยะมากกว่าล้านรูปเลยนะครับผมเรียกได้ว่ามีหลากหลายประเภทมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Free Fire นะครับผมอนิเมะนะครับผมหรือว่าจะเป็นโหมดของสัตว์ก็มีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมดของน้องแมวนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะครับผมเน่เป็นไงก็สามารถเลือกตั้งได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการเอามาตั้งนะครับผมเป็นในส่วนของรูปจาก วิดีโอนะครับผมหรือว่ารูปหรือว่าหรือว่าวิดีโอนะครับผมจาก TikTok นะครับผม Instagram หรือว่าในอัลบั้มรูปก็สามารถเอามาตั้งได้นะครับผมกดแชร์นะครับผมแล้วก็เลือกแชร์กับ NoxLucky เลยนะครับผมก็จะสามารถตั้งได้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมตั้งได้ทั้งเป็นหน้าจอหลักนะครับผมหรือว่าจะเป็นเสียงเรียกเข้า นะครับผมก็สามารถตั้งได้นะครับผมก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมแต่บางฟังก์ชันเนี่ย iOS กับ Android อาจจะต่างกันนะครับผมแล้วก็สามารถนะครับผมตั้งค่านะครับผมสร้างภาพตัวเองได้นะครับผมเป็นภาพเคลื่อนไหวสามเอ่อสี่มิติ เป็นภาพ โฟร์ ดี นั่นเองนะครับผมสามารถเลือกธีมได้เองนะครับผมเลือกวัสดุที่เราจะใส่ลงไปได้เองนะครับผมสามารถแชร์ผลงานที่เราทำเนี่ยลงในชุมชนได้ด้วยนะครับผมคนอื่นก็สามารถเห็นโพสต์ของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถโหลดได้ที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับผมหรือว่าจะง่ายกว่านั้นก็โหลดผ่านลิงก์ใต้คำอธิบายที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนั่นเองนะครับผมโหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืมให้ห้าดาวแอป NoxLucky ด้วยนะครับผม โอเคครับผู้ชมก็น่าจะเป็นในส่วนของแอปนะครับผมที่มาแนะนำนั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าแอปเนี่ยผมได้ลองใช้ทุกแอปนะครับผมถึงจะมานาอ่ามาแนะนำท่านผู้ชมได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้ก็มีของใหม่เข้ามาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเมื่อวานเนี่ยเราเสียเพชรไปเกือบ หมื่น เพชรเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเหมากันแบบทุกกิจกรรมเลยทีเดียวนะครับผมก็มีชิ้นส่วนนะครับผมของ Skyler ไม้สุ่มแล้วนะครับผมนะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผมเป็นอ่า เจ้าตัวอะไรเนี่ยเติมครบนะครับผมเติมครบอ่าสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมจะได้รับเป็น Ice Wall ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่ง Ice Wall ตัวนี้นะครับผมจะมาคู่กับเจ้าตัวอ่า skin นะครับผม skin ของ Evo ในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาถือนั่นเองนะครับผมเป็น skin Nether World นั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกิจกรรมใหม่นะครับผมแล้วก็คาเรายังไม่ได้สุ่มกันเลยใช่ไหม จะมี skin คานะครับผมที่เป็นตู้สุ่มสกินปืนใหม่ซึ่งตอนนี้นะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกไปนะครับผมว่าจะเดาเป็นตัว Diamond Royal เนี่ยอาจจะเป็น ชุดสีขาวนะครับผมหรือว่าจะเป็นชุดสีเขียวนะครับผมที่เป็นชุดงูที่มาคู่กับเจ้าตัวสกินปืนก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งอันนี้นะครับผมมันจะเป็นเซตคู่กับเจ้าตัวกะโหลกนะครับผมที่อยู่ในรูปพื้นหลังของตู้นี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่า Diamond Royal ถัดไปเนี่ยจะเป็นชุดสีขาวชุดงูหรือว่าชุดกะโหลกไฟนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูชุดกะโหลกไฟตัวนี้กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็น่าจะ ได้ดูกันไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเอามาดูให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มันวิวไม่ค่อยเยอะนะครับผมคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาสุ่มคาตัวนี้เลยดีกว่านะครับผมเผื่อว่า Diamond Royal ถัดไปมาเนี่ยจะได้เอามาคู่กันเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคเปิดไปครับผมกล่องทองมาไม่ได้อะไรเลยนะครับผมหกร้อยเพชรจัดไปกล่องทองอีกแล้วผมยังไงจังหวะนี้ต้องมาแล้วต้องมาแล้วกล่องทองกล่องทองโอ้โห เอ ดับเบิลยู เอ็ม อีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมเกินนะโอ้กล่องทองมาใส่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทำไมเนี่ย ออกไหมออกไหมออกยี่สิบชั่วโมงมาแล้วครับผมโอ้โหอื้อหือเกลือเกลือแล้วก็เกลือนะครับผมนะเค็มปี๊ดปีเลยนะครับเปิดมายังไงจังหวะนี้ต้องได้แล้วครับผมตานี้โอ้โหออกแต่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมนะไม่ควรเป็นแถบทองด้วยมั้งเนี่ย เอาเรื่องนะครับผมนะห้าสิบสี่แต้มแล้วนะครับผมยังไม่ออกเลยนะฮะ ยังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลายๆคนนะครับผมที่อยากให้ผมเข้าเนื้อหาไวๆเดี๋ยวผมอยากให้ท่านผู้ชมเลื่อนไปดูดีกว่านะครับผมเพราะว่ากิจกรรมในเซิร์ฟไทยเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมรีวิวก่อนอยู่แล้วนะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครไม่พอใจนะครับผมคือบางคนเนี่ยก็ชอบดูตอนผมสุ่มนะครับผมเข้าใจไหมคือมันก็มีอ่าสองประเภทนะครับผมนะก็อยากให้เลื่อนเอามากกว่านะครับผมว่าอยากเอาอ่าอยากดูตรงไหนนะครับผมเพราะว่า YouTube มันก็เลื่อนได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะหกสิบสี่แต้มแล้วท่านผู้ชมเลยยังไม่ออกเลยนะครับผมนะเปิดไปเลยโอ้โหยังไม่ออกเลยว่ะ ร้อยห้าสิบดูหรอมั้งเนี่ยโอ้โหเกิน skin คา skin เดียวเนี่ย <laughs> คุ้มไหมเนี่ยโอ้โหออกแล้วครับผม skin ถาวรหนึ่ง skin นะครับผมเป็น skin เอ่อปืนใหญ่นะครับผมเป็นปืนอ่าเขาเรียกว่าปืนอะไรอ่ะปืน เอ็ม หนึ่ง อะไรสักอย่างนะครับผมนะโอเคออกหน่อยดิไม่ออกนะครับผมนะหกร้อยเพชรออกหน่อยโหเกินคุ้มไหมเนี่ย <laughs> คุ้มไหมเนี่ยโอเคน่าจะออกแล้วนะครับผมครั้งสุดท้ายนะครับผมก็ตามนั้นแหละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะ โอเคมาแล้วนะครับผม skin คา The X อะไรนะ Executioner นะครับผม Tioner เออนั่นแหละ Executioner เออต้องอ่านอย่างนี้สิ โอเคก็มาแล้วนะครับผมเป็น skin คานั่นเองนะครับผมก็เป็นตู้สุ่ม skin ปืนใหม่นะครับผมเสียเพชรกันไปเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ผมอัพเต็มแล้วหรือเปล่าเนี่ยเออน่าจะเต็มแล้วนะครับผมสำหรับตัว Skyler นะครับผมไหนเอ่ยเต็มหรือยัง Skyler เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าอัพเต็มแล้วจะไม่สุ่มให้ดูแล้วกันนะครับผมอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมน่าจะรีวิวกันไปหมดแล้วนะครับผมนะเออมีตัวมีตัวสุ่มตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรูปหลุดนะครับผมของรูปย่อคาตานะนะครับผมแล้วก็ skin นะครับผม skin อะไรนะที่ผมบอกเมื่อกี้อ่าเป็นกล่องศพนะครับผมแล้วก็ skin อ่ากระเป๋าไม่ใช่กระเป๋ากล่องศพแล้วก็ skin ยานพาหนะนะครับผมใน patch หน้า โอ บี ยี่สิบเจ็ด กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม แล้วเรามาเริ่ม skin แรกกันเลยนะครับผมอยู่ในหมวดของ skin รถกระบะนั่นเองนะครับผม skin แรกก็เป็นแบบว่าไล่สีแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ skin ถัดไปนะครับผมเป็นตรีมสีม่วงเขียวนะครับผมออกแนวมังกรไฟนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาเรียงเซตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละเซตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็มาดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับผม skin ถัดไปนะครับผมเป็น skin ที่สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบ colorful มากๆเลยนะครับผมแล้วก็สีถัดไปนะครับผมเป็นตรีมสีม่วงนะครับผมม่วงลายไฟแล้วก็ฝากระโปรงสีดำนะครับผมสีนี้ผมค่อนข้างที่จะให้เต็มสิบเลย นะครับผมต่อไปจะเป็นหมวดของรถนะครับผมเป็นรถเอ่อเขาเรียกว่ารถอะไรรถบิ๊กฟุตนะครับผมนะก็เป็นสีนี้เลยนะครับผมสีนี้คาดว่าจะมาในสีสูงด้วยนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นตรีมอ่าสีม่วงนะครับผมม่วงขาวนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นของ เอ่อรถสปอร์ตแล้วนะครับผมก็เป็นสีนี้เลยนะครับผมเป็นเขียวดำนะครับผม patch หน้าน่าจะมี skin เดียวนะครับผมก็เป็นลายนี้เลย นะครับผมต่อไปนะครับผมจะเป็นหมวด skin มอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมเหมือนแบบออกแนวปีศาจปีศาจหน่อยนะครับผมสีแดงทองนะครับผมสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็สีถัดไปนะครับผมจะเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของ skin ร่มชูชีพกันบ้างนะครับผมก็อันนี้น่าจะอยู่ในเซตเดียวกันกับ skin รถกระบะเมื่อกี้นะครับผมเป็นลายมังกรพ่นไฟนั่นเองแล้วก็สีนี้นะครับผมก็เป็นลายอะไรผมก็มองไม่ชัดเหมือนกันนะครับผมใครทราบก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอันนี้จะเป็นลายเหมือนกับนักมวยปล้ำเลยนะครับผมนี่มีคำว่า เค โอ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรโยมอสเหรออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นตรีมอะไรนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็นเอ่ออะไรเนี่ยเอ่อ พี เอ ไอ อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็ในรู้ผมก็บอกรู้แล้วกันนะครับผมอันนี้จะเป็นธีมนะครับผมของ skin คาตานะนั่นเองนะครับผมก็ patch หน้า นะครับผมจะมี skin คาตานะอยู่สองอันด้วยกันนะครับผมจะมีสีม่วงอ่าสีไม่ใช่สีม่วงสีขาวน้ำเงินนะครับผมแล้วก็สีเขียวดำนั่นเองนะครับผมน่าจะมาในธีมของเจ้า skin รถกระบะสีเขียวเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสีขาวฟ้าอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปมาในส่วนของธีมอะไร นะครับผมที่แปลกๆเลยก็จะมี skin คีย์บอร์ดแล้วก็กีตาร์ด้านล่างนะครับผมไม่รู้จะเป็น skin มีดหัวตัด skin อาวุธใหม่หรือ skin คาตานะนั่นเอง นะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น skin กล่องศพนั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะดูแบบอลังการแล้วก็มีในทั้งแนวอ่าอลังการนะครับผมน่ากลัวนะครับผมสมจริงอะไรก็มีหมดเลยนะครับผมมีแบบออกแนวแบบอนิเมะด้วยนะครับผมในส่วนของรูปอ่าบนขวานั่นเองนะครับผมน่าจะมาในการ collab อะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับผมนะอย่างอื่นก็มีเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมีเป็นม้านั่งนะครับผมมีเป็นเอ่อไดอ่า diamond นะครับผมไอตีไอตัวเขียวม่วงเนี่ยน่าจะเป็นธีมเดียวกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยสำหรับ part แรกนั่นเองนะครับผมครับท่านผู้ชมเลยก็จะเป็นในส่วนของ skin นะครับผม skin คาตานะนะครับผมแล้วก็จะมี skin แปลกๆนะครับผมก็เป็นคีย์บอร์ดกับกีตาร์นั่นเองนะครับผมยังไม่รู้ว่าจะมาเป็น skin ของมีดหัวตัดหรือว่าคาตานะนั่นเอง นะครับผมนะน่าจะเป็นมีดหัวตัดซะมากกว่านะครับผมถ้ามานะนะครับผมนะแล้วก็เอ่อจะมีเป็น skin นะครับผมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับผมเป็น skin เอ่อรถต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็น skin กล่องศพนั่นเองนะครับผมแล้วก็เสียสูงนะครับผมต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับผมกว่ามันจะหลุด season ของเดือน มิถุนายนนะครับผมกับพฤษภาคมมานั่นเองนะครับผมเนาะต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวนี้ปิดคลิปกันนะครับผมก็เป็น skin นะครับผมคริสเวเตอร์นะครับผมเป็น damage บวกหนึ่งแล้วก็ magazine บวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมน่าจะดีที่สุดในเกมในตอนนี้แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาลองสุ่มกันไปเลยนะครับผมสักสิบกล่องแล้วกันนะครับผมประเดิมไปออกไปในส่วนของสเปซมาแล้วนะครับผมหนึ่ง skin นะครับผมนะสามร้อยห้าสิบเพชรถือว่าถูกอยู่นะครับผมนะถือว่ายังไม่แพงนะครับโอเคจัดไปครับผมสิบไปรัวๆนะครับผมนะออกมาเป็นอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเกลือเกินนะฮะ ออกถาวรหน่อยโอ้โหออกแต่ครั้งแรกนะครับผมแบบล่อให้เราดีใจแล้วก็ไม่ออกอีกเลยนะครับผมนะตาม step นะครับผมนะตาม step ของ Free Fire นะฮะยังไงจังหวะนี้โอ้โหไม่ออกเลยว่ะท่านผู้ชมออกยากจังวะ โอ้โหมาแล้วครับผมคิสเวกเตอร์นะครับผมไม่ต้องรอเป็นปืนสุดท้ายเลยนะครับผมคุ้มจัดนะครับผมนะ skin นี้ก็ยังไม่อยากได้อยู่แล้วนะครับผมนะโอเคเราก็ได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของเจ้า skin คิสเวกเตอร์นั่นเองนะครับผมก็อยู่ใน เอส เอ็ม จี เน่เป็นตัวนี้ถาวรเลยนะครับผมนะสาย สี่ วี สี่ นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนะบวกทั้ง damage แล้วก็ทั้ง mag ด้วยนะครับผมระยะใกล้นี่บอกเลยว่ามีแตกอย่างแน่นอนนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้านะครับผมเราจะมาดู skin ปืนกันนะครับผมบอกได้เลยนะครับผมว่ามี skin ลูกซองควงกะโหลกสีเขียวด้วยนะครับผมโคตรเท่ผมบอกเลยนะครับผมแล้วก็ skin กระเป๋าต่างๆก็เท่ไม่แพ้กันเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู